đông bé đông một khẩu cối na, đông khẩu cối chơi trốn sót nó chơi, lấy chế loại đại nó một trâu để chơi bê hoang sửa lo xe thế, thô cháo, bé giờ chơi tham nhà

Linda, gì chị chỉ bụng lênh đất. Yêu chị lên kêu mày chỉ chị tó cũng hay chị chết tôi mà. tôi ừ. <laughs> chôn đây đi mày tó nọ mày tó nọ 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 rồi, gửi chết. Toa chị tấu từ lò là phóng khoản nó đeo nhát không? ô long chạy cảm ơn anh anh nghe chưa hết lắm chưa phiền lo ha. chưa lắm chưa

เดี๋ยวยังใช้เด <laughs> <inaudible> ี <soft Spencer> ๋ยวไล่เช็ดดูซะเออเขากเปวดนองเออกเชบนาจิตใจ่เขาก็โอ้สักกําว่าให้กูจทุกการี่ช่น้องเต้คน้องเจีรู้ดีไปทุบเปลือบหนอน่ะมาก็ซื้อเกลือเราพูดถ่ห้โอ้โหานน้องเจี๊ยถ้าไปกู้ต่อสา xin xin lái rồi, rồi nó là nó chạy tao to, rồi Xin lái hả? nó un trái Xin xin lái nè. chế Thưa đẹp đấy. Chơi rồi không? cháu. Về xí mà lấy

Ôi <tr> ơi, tôi yeah. đi chơi đi bé chưa? có bé. Giờ cho ta tới đừng có nói chứ. cho chính xin Nè. nô, Nè, han hai hai nè. Thì có má má bỏ chung nó má chỉ má má đi ạ. Xem bộ đi cơ. Không có thằng ra yên xa tôi ứ yên cho mà. Thế bỏ em 来，天呐！莫莫嘞！莫，你要是真多。多，没有,了没有单车。嗯、不是不是大哥有好多不托车？

ต้มบุกไก่จงมวยน้อยเสียใจรถตาไปอกบ่ท้าโซสำนานน่ะบัท้าโซมาขึ้นเอาลูกมาดึงไหมโอ้ดึงอะไรโอ้ยดึงกระโปงแพรรถเจ้าหนักบัดนเลรถทิ้งดึงกระโปงแพรเพราะหมดแรงเลยได้อยู่คันแดดก็ลงมาอยู่เพราะแดดลงมาได้อยู่ขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้เระอันนี้เขาจะแห้งเารถขึ้นในรถหนักนี่ Ừ là, ừ là nhớ okay, cái mặt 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 mình mặt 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 tôn. mặt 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 tôn mặt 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 lại mặt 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 này. mặt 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 này. mặt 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 ê ài chị xót tu cơ tu lâu lâu nín lâu cũng nên chỉ cà bé bể hên A new à ê nô bể cái bể chỉ cũng mà lại xí xí này ê lô bể không lại ê yênh mắm bò hù chỉ a

มึงเป็นตั้ใจนะได้ก็ไ้ล่เอไ่เดปลอกชิลูมาไล่เสื่อทุ่นเนี่ยยนซูไลลยเฉลีล้มหกต้นไปอะหกต้นเหรอ้นเ

ว่าโอ้ยมันชื่อที่เาบ่ได้ไ่ได้ห่าชื่อหือ่านที่ถอดเื้อเขาจะชื่อัวดเน่คันนีมไ่เปรี่ัองรัดมานี่ไปทีเกียว้อยเขเนอไรอาาศทัเว้านี้ชื่อมันเาไปตองรมันม่ไมัไม่ม่ของรัดแต่่าเขาไปแปลงทางหรือเจ้าแล้วมัน มันดีทั้งนั้นแล้วเขามาแปลงทางเงินน่ะไอหมอดีคือไอหม้านบ้านถึงนี่ทุกคนไปแปลงทางเงินเขาแปลงเงื่อนที่แปลงเงื่นงานเมื่อที่ออกไปได้ไปมาได้อะนะคือมันสบายอะนะเ็ดแบบมื่อมันรับเข้าทางบ่อนั้นเจ้าต้นเชียนะสเซึ่งเจ้าเจ้ามุชเต่าเนี่ยก็ไปเ่าเใจเจ้า

เมืองมาแปงเลยครับจ no like, mm ุ้ยไปดูนี่เลยไปบนไรติ้ีสองสามมือจเป็นใเดียวต้องมีตันีตัวนี้เลแปงตัวนี้มแปงนยแปงีต่นไปคอยนี่แหละขับรถจกนะแงนี่ลงไปนะแปงนี่ลงไปเพราะว่าจุอยฟ้าเป็นเรียกคุณแน่เนาะ เราไปเรียกคุณแน่เราจะค่อยแปลงคันนี้เป็นฮอลลูมุนแต่คันนี้ยังไม่ได้แปลงแล้วเรียกจะค่อยพุ่นละค่จะค่อยยังจะเอามาแปลงนี่ไปปีนี้แล้วจะค่อยเอารถเก็บเข้ามาแปลงนี่นะเขาจ้าว่านะได้ทำบ้านคันทองคันนี้รถตัวนี้แล้วแต่ว่าคันทางบ้านว่าวยความสะดวกคือค่อยกับมีความสามารถว่าเบิดเขาก็ว่าแหละหัวหน้าไหนอายทองแล้วไปคือเดียวธรรมดาทางมันต้องเอดเป็นอนี้เนาอตัวหน่อเฮ้โชฉลิ่น chọn đây bê đây chọn là nón lon đây đi thế u ra tư ơ thế nó lon là nón nha là nón không nó nón nha nói này nè, chả chết luôn chạy đâu, nhớ là nói là chết chảnh nó hay. Luôn.

กูไล่อะโอ้โจฮาฮ่า่ามาตวเจีน่ะเออเะทเปล่าโลาตัวเจต่ออะไล่ล่กสิ่ไปต่อ चे हैं। लम्हा है बैठे तो เจ้าสิไปเอ๋ยจะให้ต้มรู้งจมาใเข้ามาเข้าเแงเยมากได้แล้วาบรถห้แล้วแลแห้งแล้วแลต่ออยาซื้อมอรรซออยู่เดซื้อไปซื้อาเบิร์ดเราได้สององเอายาจันนี่อ่ะยาจันนี่กับเบิร์ดมาน่นแหละสองสามก็จะรถอะไรเว้ตัวแบบอะไนเจ้น้อเบิร์ดเราหูเช่ นดี๋ยวชาวบ้านเนี่ยไปท่ไปู้อเาจะไปล่เอันนี้ม่ต้องไปแน่อันนี้จมลอปเยนอไล่ลงนช่ไเลยงวัวตุ่มเบิดโอันนี้เาูโตกลอน แปลงทางขัดต well, ับานหักโสมหักศาโซเดียวก็ยักแปลงอยู่อกทางบ้านบวชาโซเดียวก็จะีไปล้หมวนหนอมวัายยาลช่คับตุ๊กเลอบโบะบลัดตรงนี้เลยนี่ลัดตรงนี้เลยนะลาเจ้าจิื่อล้เามเ้าเจ้จิื่อนะอเวลาเขาเจ้าไปให้ไปาเนาะ้าจิ้ลเด้อพติน